ใช้แค่4สิ่งนี้นะครับผม ทำดินเพาะนะครับผมเพาะต้นกล้านะครับ โตเร็วนะครับและสวยงามมากนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นะครับ ไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่นะครับก็ดูเคอะเขินอยู่นะครับตอนนี้นะครับผมไม่ค่อยได้ออกกล้องนะครับส่วนมากจะ คุยนะครับหลังกล้องนะครับผมนะครับบังเอิญว่านะครับวันนี้นะครับ ได้นะครับนำ กล้าไม้นะครับผมที่ ได้เพาะไว้นะครับผม จะนำลงถุงนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ทำไว้เพื่อจำหน่ายต่อไปนะครับผมก็เลย มานึกได้นะครับคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมมี เพื่อนๆนะครับ บางท่านนะครับได้คอมเมนต์นะครับเข้ามาสอบถามว่า ให้นะครับแนะนำ บอกวิธีเนาะสอนวิธีผสมดินนะครับแต่นะครับ เพื่อนๆนะครับท่านนั้นนะครับไม่ได้ระบุมานะครับว่า ดินที่ว่าเป็นดินสูตรปลูกหรือว่าสูตรเพาะนะครับ แต่เป็นอันว่านะครับวันนี้จะมานะครับแนะนำนะครับเคล็ดลับนะครับ สูตร ดินเพาะนะครับที่สวนนะครับผมที่ใช้ได้จริงนะครับนี่นะครับดูตัวอย่างนะครับ ต้นกล้าที่เราเพาะไว้นะครับประมาณนะครับ 2-3 อาทิตย์นะครับนี่ครับ ดูรากนะครับ รากเขา แน่นมากนะครับ เป็นสูตรเฉพาะ ของทางสวนนะครับ ที่นะครับได้ทำใช้มาหลายปีแล้วนะครับผมบอกเลยว่าหลายปีแล้วนะครับผมเป็นสูตรที่ตายตัวและได้ผลแน่นอนนะครับ ผมบอกว่าถ้าเป็นน้องๆพิษมอสเลยนะครับผมน้องๆพิษมอสเลยนะครับผมสูตรนี้นะครับผม ดูนะครับอย่างถาดนี้เหมือนกันนะครับเป็นมะเขือเปราะเจ้าพระยานะครับดูรากเขานะครับ รากทะลุถาดเลยนะครับผมมีอายุเท่ากันนะครับ พร้อมนำลงชำในถุงนะครับผม ครับ เป็นนั้นว่านะครับ เราจะเข้าเรื่องเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชม เก่าหรือว่ารับชมใหม่นะครับผมนะครับมาดูนะครับสูตรผสมนะครับ ส่วนผสมเนาะที่เราใช้นะครับ ปรุงดินหรือว่าผสมดินนะครับในการทำ ดินปลูกของทางสวนของเรานะครับผมมีไม่มากนะครับมีแค่ 3-4 อย่างนะครับผม นะครับอัตราส่วนการใช้นะครับผมจะบอกเป็นอย่างๆนะครับผม อันดับแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ คือนะครับ แกลบเผานะครับแกลบเผานะครับเรานะครับจะร่อนเอาเฉพาะส่วนที่เป็นผงนะครับ นี่คือแกลบเผานะครับใช้นะครับ1ส่วนนะครับ1ส่วน มวลสารทุกอย่างนะครับวัสดุทุกอย่างเราจะร่อนนะครับบอกนะครับจำไว้ให้ดีนะครับเราจะร่อนเอาเฉพาะ ส่วนที่เป็นผงนะครับ เพื่อให้เขาร่วนซุยนะครับนี่นะครับแกบเผานะครับ1ส่วนที่1นะครับแกบเผานะครับ1ส่วนนะครับเทลงไปเลยนะครับ เราจะทำให้ดูกัน สดๆเลยนะครับวันนี้นะครับ ส่วนที่สองนะครับ ตัวนี้ เป็นดินหน้าดินนะครับดินหน้าดินเราก็ใช้1ส่วนนะครับ1ส่วนนะครับดินหน้าดิน1ส่วนนะครับแกบ1ส่วน <coughs> แกบเผา1ส่วนนะครับ ดินหน้าดิน1ส่วนนะครับ วัสดุที่2นะครับ มวลสารนะครับต่างๆนะครับ จะคล้ายกันมากนะครับเพราะว่าได้ผ่านการหมักนะครับผ่านการหมักนะครับ ตัวที่3นะครับตัวนี้คือปุ๋ยคอกนะครับ ร่อนเอาเฉพาะส่วนที่เป็นผงเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับปุ๋ยคอกนะครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับเอาเฉพาะที่เป็น เราจะร่อนเอาเฉพาะที่เป็นผงนะครับตัวนี้นะครับแนะนำว่าให้ใช้ปุ๋ยคอกที่ นานๆครั้งปีหรือว่าเก่าๆได้ยิ่งดีนะครับจนกลายเป็นดินแบบนี้ยิ่งดีนะครับนี่ แต่ถ้าปุ๋ยคอกมันแข็งเนาะเป็นก้อนนะครับเราก็ใช้นะครับวิธีแช่น้ำไว้นะครับประมาณ 3-4 วันนะครับเพื่อให้เขาคลายตัวนะครับให้เป็นผงแบบนี้นะครับแล้วเราก็ร่อนเอานะครับ นะครับ1ส่วนนะครับเหมือนกันนะครับ จำได้ไหมครับ แกบเผาร่อน1ส่วนดินหน้าดินร่อน1ส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกร่อน1ส่วนนะครับ มาดูนะครับส่วนประกอบที่4นะครับตัวนี้จะใช้เยอะหน่อยนะครับใช้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ ตัวนี้คือขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวใช้อัตรา2ส่วนนะครับ ใช้อัตรา2ส่วนนะครับ นี่ครับ ร่อนเอาเฉพาะผงนะครับเหมือนกันนะครับนี่เราจะใช้2ส่วนนะครับทำไมถึงบอกว่าใช้2ส่วนทำไมใช้เยอะกว่าเพื่อน เพื่อให้เขานะครับอมน้ำแล้วก็ซับน้ำไว้นะครับซับความชุ่มชื้นไว้นานๆนะครับ แต่นะครับขุยมะพร้าวนะครับที่เราซื้อมาตามท้องตลาดนะครับเขายังไม่ได้แช่น้ำนะครับเพื่อให้คลาย สารเทนนินออกนะครับเราควรแช่น้ำก่อนนะครับอย่างน้อย 2-3 วันนะครับ เราถึงนำมาใช้ได้นะครับสำหรับขุยมะพร้าวนะครับ แล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับผม แบบนี้เลยนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้ง4อย่างนะครับเข้ากันเลยนะครับ นี่จะเยอะหน่อยหนึ่งนะครับจะคนยากหน่อยหนึ่งนะครับแต่กระบะผมนะครับยังไม่ได้ว่างนะครับก็เลยไม่ได้เอาลงโกยให้ดูนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ครับหลังจากนะครับที่เราคลุกเคล้านะให้เข้ากันแล้วนะครับไปสักพักหนึ่งนะครับครับ ดินเพาะนะครับก็จะออกมานะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเขาจะยังรู้สึกแห้งอยู่นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้พรมน้ำนะครับนี่นะครับและเคล็ดลับตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะรู้นะครับคืออะไรนะครับคือนะครับนี่ตัวนี้คือน้ำนะครับ EM นะครับกลุ่มจุลินทรีย์นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับที่เป็นอาหารที่ต้นพืชต้องการนะครับแล้วก็ช่วยนะครับ เสริมสร้างช่วยปรับสภาพดินและน้ำนะครับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ช่วยย่อยสลายนะครับ พวกที่เป็นกากอยู่ในดินนะครับพวกกากมะพร้าวขุยมะพร้าวนะครับก็จะย่อยสลายนะครับ เราจะใช้ในอัตรานะครับประมาณนะครับน้ำประมาณ 1-2 ลิตรเราจะใช้แค่ครึ่งช้อนนะครับ เพราะว่าเราทำไม่มากเท่าไหร่นะครับผม เพื่อพรมนะครับดินนะครับให้ชุ่มนะครับ เราจะใช้ประมาณครึ่งช้อนนะครับ กลิ่นเขาจะฉุนมากเลยนะครับผม แล้วเราก็นำมาลดราดเลยนะครับเพื่อให้ดินชุ่มนะครับลดทีละหน่อยนะครับแล้วก็ลดไปนะครับแล้วเราก็ คลุกไปนะครับ เพื่อนๆก็หาถุงมือใส่ด้วยนะครับผม แต่ผมนะครับไม่เป็นไรนะครับ ครับแล้วก็คลุกๆไปนะครับ คนข้างล่างขึ้นมาด้วยนะครับแล้วเราก็ พรมนะครับทีละนิดนะครับผม เพื่อให้เขาชุ่มนะครับเสมอกันนะครับ เราให้เข้ากันนะครับ สูตรนี้นะครับทางสวนได้ผสมใช้มา หลายปีแล้วนะครับ4 ปี 5 ปีแล้วนะครับเพิ่งเอานำออกมาบอกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเป็นความรู้นะครับสำหรับท่านที่สนใจในการนะครับทำเกษตรนะครับ เพื่อไปต่อยอดนะครับผม ทำเองนะครับจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับไปซื้อตามตลาดนะครับแพงมากนะครับผมดินเพาะนะครับเขาขายเป็นกิโลนะครับเป็นถุงนะครับ ผมอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับจากที่เสร็จแล้วนะครับผม เนื้อดินนะครับจะออกมาสวยมากนะครับผม อย่าลืมนะครับส่วนประกอบนะครับส่วนประกอบคือนะครับ1นะครับ แกบเผานะครับ1ส่วนนะครับร่อนเอาแต่ผงนะครับ ดินหน้าดิน1ส่วนนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ1ส่วนนะครับจะเกินนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเยอะไปก็จะเค็มไปนะครับ แล้วก็กากมะพร้าวนะครับ2ส่วนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับเอาประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับเราไม่เอาชุ่มมากนะครับประมาณนี้นะครับ ทำให้ดูเลยนะครับนี่นะครับแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมทำเสร็จแล้วแล้วก็ใช้แล้วนะครับนี่ดูนะครับในถุงนะครับและวิธีเก็บนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม วิธีการเก็บนะครับ ให้เรานะครับนำถุง นะครับเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างนะครับ ให้เรานำถุงนะครับ เพื่อ ถุงยางนะครับถุงพลาสติกใสหรือทึบก็ได้นะครับ ให้เราเอาใส่ ข้างในนะครับ แล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยนะครับ เพื่อกันนะครับ ความชื้นนะครับ ไม่ให้นะครับ ไม่ให้ดินเพาะของเรานะครับ เกิดความแห้งนะครับ เราก็ใส่ไว้อย่างนี้นะครับนี่ครับผม จำได้นะครับนี่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ วิธีการเก็บนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากสาระได้ดีนะครับ ให้พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ลองเอาไปทำใช้ดูกันนะครับ ผม อัตราการงอกนะครับ5ไม่เกิน7วันนะครับ5 ถึง 7วันนะครับ อัตราการงอกครับงอกเกือบ 100% เลยนะครับ ผม 99% เลยนะครับผมรับประกันเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากสาระดีๆไว้แค่นี้นะครับผม นะครับ มาติดตามชมนะครับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาบอกสูตรนะครับ ผสมดินปลูกต่อไปนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลองนำสูตรนี้ไปทำใช้ดูนะครับ สูตรนะครับ ดินเพาะนะครับของสวนฉัตรจิรา@สุรินทร์นะครับ ผม ติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ วิธีการผสมดินปลูกครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับผม